ครับก็ขอขอบคุณ fan art นะครับที่ไม่ลืมกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับรูปวาดนะครับผม โอเควันนี้เราจะมารีวิว แม่แอนนะครับหรือว่าแอนนั่นเองนะครับผมเริ่มกันเลย โอเค มาประเดิมด้วยตาแรกนะครับอันนี้คือผมเล่นครั้งแรกเลยนะ รู้สึกว่า skill โหดมากครับ skill แอนนะโหดมาก โหดจริงๆ โอเคครับเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ โอเคครับตามล่านะฮะ อันนี้คือเซอร์นะครับผมมีเอ่อ Dancer My Eyes แล้วก็ Doctor Coordinator ด้วยนะครับ ไม่เห็นใครเลยอ่ะ ไม่เห็นใครเลยนะจ๊ะ ไม่มี ไม่มีเลยจ้า ตอนนี้ไม่เห็นใครนะครับ พยายามหา My Eye นะครับผม แต่รู้สึกว่าจะหาค่อนข้างยากเลยทีเดียวเชียว อยู่ไหนจ้าน้อง My Eye แม่แอน อยากให้หนูเลี้ยงแมวเจอแล้วนะครับ <laughs> เอาแมวไปเลี้ยงสักหนึ่ง อี เอ ไปไหนละ ไปไหนละวะ โอเคอยู่ทางนี้นะครับ โอเคครับข้ามหน้าต่างไปแล้วเนี่ยกระโดดเหมือนกบ บอกเลยนะครับคอยาวเหมือนยีราฟแต่กระโดดได้เหมือนกบนะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่แม่อายนี่หว่า โอเคครับ Terror Shock ไปนะฮะ Terror Shock ไป รู้สึกโกงนะครับตัวนี้รู้สึกแบบคุมเก้าอี้แบบได้โหดมากทีเดียวเชียว คือครั้งแรกนี่แบบ ก็โหดแล้วอะ ถ้าฝึกไปนี่แบบเซอร์ไม่รอดนะแต่ว่าจริงๆอะถ้าเจอเซอร์เป็นงานจริงๆอะ เสมอหรือว่าชนะได้เลยนะ เอ่อการเล่นกับแอนน่าจะเป็นเพราะคนแรกจุกนานนะครับถึงจะชนะได้ ถ้าจุกโอเคนี่แบบโอเคมาก เพราะว่าตัวนี้ถ้าได้ skill สองขั้นแล้วก็ เอ้ย skill ขั้นหนึ่งแล้วก็มันเรียกแมวกลับมาแล้วแบบมันจะโกงมากครับ ปังโอเคครับ เสียกระปืนเอ้ยกระปืนอะไรวะ ปืนหนึ่งกระบอก <laughs> โอเคตามล่าหาสาวพยาบาลไปไหนแล้วจ้า อือหือ ปล่อยเพลงแดนซ์สมันเลยนะ โอเคครับอยู่หลังนี้นะครับ ฟาดแบบผู้ดี <laughs> ฟาดแบบไหนไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวจะไปนั่งเอ้ย เดี๋ยวขอทำลายกล่องเพลงก่อนนะครับผม ตับเนี่ย <laughs> ต้องจัดการสักหน่อยละมั่งนันเซอร์ ตอนนี้เสร็จไปเครื่องนึงแล้วนะครับแต่ว่าโชคดีนะที่เรา Terror Shock ได้ ทำให้เกม มันดูห่างๆไปนะครับ ทำให้เราได้เปรียบนะครับ จริงๆตาแรกผมก็ยังเล่นไม่ค่อยถนัดหรอก แต่ว่าไปเห็นใน YouTube มาก็ก็คิดไว้แล้วว่าจะเล่นประมาณไหนนะครับ ก็ก็ผลออกมาก็ประมาณนี้แหละครับ นี่นะครับผมจะเรียกแมวไว้นะ จะตีครั้งหนึ่งแล้วแมวมามันจะติด นะครับผมผมก็จะเล่นแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็ฟาดแล้วก็เทเลอร์ เทเลอร์ เทเลอร์ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ เล่นไม่ยากครับ ส่วนเก้าอี้ก็ได้นะครับ ส่งแมวไปไปรูด้านเราจากเครื่องก็ได้นะฮะ การปล่อยแมวไม่ยากครับ ก็ ก็นั่งเก้าอี้ไปสักประมาณสิบวิก็ได้ สิบวิประมาณเนี้ย แล้วค่อยปล่อยแมว ดูยี่สิบวิ <laughs> ไม่รู้ประมาณประมาณสิบวิครับ แล้วค่อยปล่อยแมวเนาะ แต่ตอนนี้ผมยังเล่นไม่เก่งไง โอเคมาช่วยกันแล้ว คือปล่อยแมวแล้วก็สิบวิแล้วค่อยๆมันแยกตัวแล้วค่อยดึงกลับมานะฮะ นี่ อันนี้คือผมช้านะครับ แมวมันเลยมาช้าเนาะ โอเคครับ แมวเกาะ แมวเกาะตูดไปแล้ว คือตัวนี้ใช้ blink แบบคุ้มค่ามากเลยนะฮะ เพราะว่าถ้า blink ไปมันจะ stun เนาะ เดี๋ยวผมให้ดู perk ตอนจบนะครับผม perk ผมใช้ประมาณนี้นะ เอาไปจบ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้จบก่อนเนาะ แล้วค่อยดูนะครับ perk เฉพาะตัวนี้เลยนะครับ ผมจัดไว้นะ มันก็เป็น perk แบบ ปกตินะ แต่แบบเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆให้ตัวนี้นะครับ เพราะมันเดินช้า แอล น้องเหมียวช่างน่ารักจังเลย เออ มาแล้วครับ มาแล้ว มีคนมาช่วย มันคือใครกันนะ น้องบอดนะฮะ น้องบวช <laughs> อ้าว โดนน้องบอดไปหนึ่ง อี เอ ตามล่าหาแดนเซอร์นะครับ ไปไหนแล้ว แดนเซอร์จ๋า อย่าเพิ่งหนีพี่ไปเลยนะ อันนี้มันไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นออร่านะ โอเคครับ เรียกกลับมาได้นะ เรียกกลับมาได้ แต่ไม่ทันอะไปละ ไกลรีบเลย แน่ แน่ หมุนเก่ง หมุนเก่งนะ เหลือเครื่องนึงแล้วอะอย่างเร็ว อันนี้คือ คือก็แอนก็โกงแล้วนะ แต่ว่าเครื่องก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับ ถ้าฮันมันมีตัวสมันมีสตันแบบเกือบทุกอันก็น่าจะดีเนาะ ผมอยากให้บิง ผมอยากให้บิงปรับเป็นแบบนี้มากเลยแบบบิงไปแล้วก็ มีระยะวงกลมรอบตัว ถ้าบิงไปแล้วมันจะสตันประมาณวิหนึ่งก็ได้อะ โคตรคูลดาวนานอะบิงอะ บางทีอะคู บิงพลาดด้วย <laughs> บิงพลาดออกจากบ่อย โอเคครับน้องบวชนะฮะ อันนี้ผมผมยังแยกแยกแมวไม่ไม่เก่งนะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้นะ ตายแน่ ปึ๊บ จริงๆอ่ะตัวนี้อ่ะเอาพับไม้ไอ้ทำลายไม้เร็วอ่ะมาได้เปรียบมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งดีนะครับสัตว์เอ้ยสี่สิบหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจำไม่ได้ ใช่ถ้าถ้าเราทำลายไม้อ่ะมันยังสตันอยู่นะถ้าเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแต่ว่าถ้าเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาประมาณอัพสองขั้นอ่ะ มันจะ มันจะทำลายไม้แล้วก็เซอร์ก็จะวิ่งได้ นิดนิดนึงเซอร์ถึงจะวิ่งได้นะครับ อันนี้อันนี้ก็ดีดีนะครับแล้วแต่เราจะไปปรับใช้นะฮะ โอเคอยู่ข้างหลังนะ <laughs> หลอกเก่งไหม หลอกเก่งแบบนี้ เอ้า วาบ วาบพลาดเอ้าไม่ใช่ยังไม่วาบนี่หว่านึกว่าผมวาบพลาด โอเคครับตอนนี้ผมจะไปโซนเครื่องนะ แอล อือหือโดนไปครับ มีนาฬิกาทรายของต้นหนเรือนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะเรียกว่านามิได้เลยนะ <laughs> นามิซังโอเคครับลงไปแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวพี่พาไปนั่งดริงก์ นั่งดริงก์ชิวๆนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับตอนนี้หาน้องบอดนะครับ คือมันโหดมากนะครับตัวนี้ น้องบอดอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะฮะมันดู เดี๋ยวผมจะไปดูน้องบอดนิดนึงนะฮะ เขาไม่เห็นเรานะ อันนี้ก็มืดมัวสลัว ออกไปละ เห็นไหมเนี่ย คือแอเรียแมวมันไกลมากนะครับ เราอยู่ไหนวะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วคุณแอนมาแล้ว คือเกรียนมากนะครับ <laughs> แมวแล้วก็เรียกกลับ ไม่โดนอะ <laughs> มีหลุมไหมเนี่ย มีหลุมนี่น่าจะมีนะครับ ดูจากลักษณะและท่าทาง ปาบ <laughs> ไม่ทันน่ะ สงสารน้องบอดนะครับ อ่า ไปตามระเบียบนะครับ โอเคครับมาตาต่อไปนะครับผม อยู่กับโรงพยาบาลบ้านนั่นเอง อยู่กับแม่แอนเช่นเคยนะครับตัวนี้มีคลิปต่อนะครับ อันนี้เป็นตาที่สองเลยนะที่ผมเล่นน่ะ ไม่เคยไปเล่นกับบอทด้วยคือตาแรกเราก็อธิบายไปแบบ skill ไปแล้วนิดหน่อยนะฮะ แต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากเนี่ย โอเคตานี้ก็อันนี้พอเริ่มเล่นเป็นแล้วนะฮะ บังคับแมวก็เริ่มแบบเริ่มช่ำชองนิดนึง ป้าบ นี่นะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เวลาโดนแมวมันก็จะใช้ skill ไม่ได้นะครับ เวลาเรากระโดดไปนะฮะ มันค่อนข้างโกงกับพวกอีไลนะครับ แล้วก็น้ำหอมนะ ถ้าใช้ถูกจังหวะนะครับ ถ้าน้ำหอมกดก่อนเราก็รอเวลาได้นะ แมวเปรต <laughs> แมวโคตรกวนอะบอกเลย อือหือ อือหือ นกมาแล้วนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อือหือ เดี๋ยวนกหมดละ <laughs> คือกวนมากอะ ใช้ดีๆนี้แบบ โซนนี้แบบโคตรเกรียนตัวเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปนั่งนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคาร์บอยนี่นะ ลืมไปว่ามีคาร์บอยด้วย มีคาร์บอย มีเซีย แล้วก็ เอมเบอร์เมอร์นะครับผม เอ่อ ไปไหนแล้ววะคาร์บอย โอเคครับ ปล่อยแมว ปล่อยแมวไปออกล่า เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อือหือ ไอ้หอย มานี่หน่อยดิ <laughs> รอดไหมนะ โอเคครับ ตีไปก่อนเนาะ เดี๋ยวตามแพทริเซียไปนะครับ ปึ๊บเนี่ย กระโดดเหมือนกบ <laughs> ท่ากบนะครับ เจ๊แกมีท่ากบด้วย โอเคครับ เดินตำล่า หาไปก่อน ปึ๊บ อือหือ ยังเหลืออยู่นะครับ ฟึง ปึ๊บ เนี่ยมันรอ มันรอฉกตลอดเลยอะ เดี๋ยวผมจะจัดการมันนะฮะ ไอ้คาร์บอยมันไปไหนละ อ๋ออยู่นี่นะฮะ <laughs> ขำท่า ขำท่ากระโดดมาก อือหือ หมุนจอไม่ทัน โอ้โห เกินไป เกินไปนั่นหนูน้อย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปแบกละ เดี๋ยวส่งเมลไปก่อน รีบๆเร็ว รีบวิ่งหนี วิ่งหนีเอ โอเคครับผมไปดูคาร์บอยแป๊บนึงนะฮะ อือหือ แอบแบบเนียนๆ ลืมไปหรือเปล่าว่าเรามีแมว พยายาม เนี่ย <laughs> ถ้ากระโดดอย่างจ้าบ นี่ อื้อหือ จัดจัด จัดจัดเลยอะครับ นี่ <laughs> ไม่โดนหรอก เอ้ย มาอีกตัวหนึ่ง แมวน้อย จัดการดิ จุบ อือหือ โดนไปหนึ่งดอกอะครับ เดี๋ยวไปวางคาร์บอยก่อนนะครับ ให้มันได้เฟสหนึ่งก่อนนะ ให้มันช่วยกัน อืมนั่งไปนะจ๊ะเบบี โอเคครับไปแพทริเซียต่อนี่ครับผม เสียนี่ก็น่าจะมาดูดนกตามระเบียบ ตามระเบียบนั่นเอง ช่วยฉันด้วยค่ะ <laughs> ไม่ได้พากเสียงแบบเสียงเล็กๆนานนะแบบ เด๋อๆมากเลย โอเคครับเดี๋ยวปล่อยแมวไปดูก่อนนะครับ แมวจ๋า ไปจัดการมันจิ โอเคครับเดินไปทางนู้นแล้ว เดินไปไหนจ้าน้องสาวโอ้ยน้องชายนี่นะ อือหือ ไปแล้ว มันค่อนข้างเกลียดนะครับคาวบอยมันกระโดดข้ามแล้วมันไม่ติดสตันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นน้ำหอมนะครับ เวลากดกลับอะไรเงี้ยมันจะไม่โดนนะฮะ อือหืออื้อหือดิ้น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 จัดจัด โอเคครับ โดนไปละ ผมไปดูก่อนเขาทำอะไรกันอยู่มีตัวนี้อยู่ใกล้ๆว่ะ นี่ปั่นอยู่นะฮะ อ้าวคาวบอย คาวบอยไม่เดินละจ๊ะ <laughs> ความรู้สึกมันช้านิดนึงนะเนี่ย <laughs> โอ้ดูดิคราบเลือดลอยอยู่บนอากาศ ด่านนี้คือแมวมันสามารถลอยอยู่บนอากาศได้นะครับเวลาเราอยู่ชั้นสองมันเนี่ยเราปล่อยแมวแล้วแบบเราเรียกกลับตอนเราอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะไม่กลับมานะ ถึงแม้เราจะ เอ่อเราจะปักไอ้ ตรงดาบเราไว้ก็ตามนะฮะ มันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันจะอยู่ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น ไม่มีอะไร <laughs> แล้วแมวมันก็จะลอยฟ้า นะครับ นะครับ โอเคครับ เราเจอศัตรูหนึ่ง อี เอ นั่นมันคือเจ้านกน้อย อย่าไปไหน เจ้าจะไปไหน หายไปแล้วพออยู่ตรงนู้น ผมพยายามแอบนะครับเผื่อมันดูนกเนาะ พวกนี้มันดูนกเก่ง อ้อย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 แหลกแหลกแหลก แหลกนะจ้า โอเควิชาเรียกแมว <laughs> ไม่ได้เรียกเฉย เกลียนะครับแต่ว่ามันก็เหลือเครื่องนึงนะค่อนข้างเร็วเลยถ้ามีแม็กนี่นี่ไม่ไหวนะครับมีแม็กนี่มีสิทธิ์เสมอได้เลยนะครับถ้าเล่นเป็นเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ตามล่า ตอนนี้ผมไม่เก็บเซียนะครับเพราะมันมีโลงศพอาถรรพ์อยู่นะฮะ โลงที่หนึ่ง โอเคครับผมเจอนะฮะ ปึ๊บดักหน้าครับดักหน้า ปึ๊บเราต้องรู้องศานะครับผม ไม่รอดนะจ๊ะเบบี เสียฟื้นหรือยัง เสียน่าจะยังเซฟื้นแล้วนะครับ โอเคครับผมเอามาโซนเครื่องนี้เลยละกันนะ อืม เจบอกเลย โอเคครับ เซียอยู่ใน โรงพยาบาลนะครับ ปล่อยแมวไปดิ ดูเซียแป๊บหนึ่ง โอเคครับ รู้สึกว่าผมจะเห็นแล้วนะ เพราะว่าอยู่ในไอ้นี่เนาะ แมวมันเห็นในบ้านนะฮะ ผมก็เลยเรียกกลับมา แต่มันไม่ แต่มันหายไปแล้ว <laughs> มันหายไป น่าจะมีนกหรือเปล่า แอบแอบ ปาบ โอเคครับ โดนไปแล้วนะฮะ เฮ้ย กดยอมไปซะ <laughs> ผมยังไม่ได้ลูกแก้วของ ซี โอ เอ เลย ยังไม่ได้ skin นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นคลิปสอนเล่นแล้วกันนะครับ โอเค ตามที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด perk ที่ผมใช้ให้ดูนะ perk ของแม่แอนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดินขึ้นบ้าน เดินขึ้นบ้านแบบสวยๆ โอเค อันนี้เหรอ บิวโนตนะฮะ อืม person เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ของฮันนะ อ่า อันนี้ที่ผมใช้นะครับ เออ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผม ผมเอาตลกนะ <laughs> ชื่อ ชื่อ perk นี่ผม ผมเอาตลกนะ อันนี้เป็นทางไม้สองขั้นนะครับ ที่ผมเอาเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับการโซนนะฮะ ที่โหดร้ายและทารุณนะครับ ก็คือเลือดลดเร็วนั่นเอง แล้วก็นี่นะครับ เป็น perk ที่อันนี้นะ แบบเวลามีคนเจ็บหรือเปล่าจำไม่ได้ คนเจ็บหรือล้มวะ เออ น่าจะเจ็บนะครับ ถ้ามีหนึ่งคนก็จะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้ เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วให้เรานะฮะ แบบตัวนี้มันทำให้คนเจ็บง่ายอยู่แล้วแหละ ก็เลยเอา perk นี้มาช่วยนะครับ เพราะว่าแม่แอนค่อนข้างแบบเดินช้ามาก โอเคครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ perk หูนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แน่ perk โอเคครับ วันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆนะ <laughs>